เติมน้ำตาล ผงชูรส หัวลุงหนวด1หัว รวมกันเป็น7หัวเฮ้ยหนวดเฟิร์มเลย คนให้เข้ากัน อุ๊ย เกิดอะไรขึ้น สารลุงหนวด นั่นอะไรนะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้านะอาญาติสนิทมิตรสหายทุกท่าน ใครที่ยังไม่กดไลค์กด Subscribe ใครกดขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สวยขอให้หล่อกันทุกท่านนะครับ กระผมลุงหนวด Morticia ขอเชิญให้ทุกท่านพบกับสามสาว Killerpuff Girl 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 เอาล่ะครับ ประเดิม EP แรกของซีรีส์นี้ด้วย Blossom Katarina วันนี้น้องจะมาปราบเหล่าวายร้ายที่คอยขวางทางกันแต่แรงของผมอยู่ <laughs> เศร้าช่วงนี้แรงแม่งเดือดจริงๆ ทุกๆคนช่วยส่งกำลังใจและเอาใจช่วยน้องเขาในเกมนี้กันด้วยนะครับ ไปลุยกันเลย มาจ้า ไปลุยกันเลยพวก Go มาเจ้าวายร้ายอยู่ไหน อยู่นั่นเอง
Come on, live a little.
มอบเจาะหัวไปก่อน
While you can. I can't wait.
เจาะไปก่อน โอ้ย โอ้ยเข้าไม่ได้เลยว่ะ โอเคโอเค ถอยก่อนเด้อ กลางหายกลางหาย
Only fools hesitate.
มา ไอ้เจ้าวายร้ายฉันจะมาลงทันแก
Enemy slain.
โอ้สวยงามเฮ้ยกำลังไปกำลังไป กำลังไปเว้ยกำลังไปเว้ยโอ้โหไม่น่ารอด ชิบหายแล้วเพื่อนโดนเลยดิ
Keep friends close and enemies guessing. Ally slain.
โอ้ยใจเย็น ใจเย็นเด้ค่อยๆคุยกันห่วย กลับเล่นก่อนนะจ๊ะ
Enemy missing.
กลางหายนะเพื่อนกลางหาย
Enemy missing.
มันมาฮะอันแน่ฮันแน่
Why? Because I can.
ฮันแน่ โอ้โห
Next time, run.
ห่วย
To the point. Ally slain.
โดนแล้ว โอ้ยโอ้ยช่วยกูก่อน โอ้ โอ้ มาเจาะหัวไป โอ้สวยสวย เผาไปดิ
Friends close
ไปแล้วเว้ย
and enemies guessing.
โอ้ย โอ้โหโดนเพื่อนโดน กำลังไปเพื่อนกำลังไป
I can't wait.
เฮ้ยระวังป่ามานะมาสามมาสามอ้าวโอ้ยใจเย็น โอ้ย โอ้โหเพื่อนโดน เพื่อนโดนอะดิ
Ally slain.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหต้องรีก่อนแล้วไฟมังกรชัวร์
Elemental Dragon is spawning soon.
เดี๋ยวมาเพื่อน
Heal up.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
First turret destroyed.
สวยตอนนี้เซตแบกอยู่นะจ๊ะ <laughs>
Enemy slain.
สวยเพื่อน
My pleasure.
โอเคไฟนี้มังกรเราต้องได้
I've made my choice.
The Enchanted Ensemble.
โอ้โหเพื่อนเอาอยู่ดิ เพื่อนเอาอยู่ดิ
Let's dance. Enemy slain.
สวย วู
Your team has slain the dragon.
้ ตัวต่อไปตัวต่อไป
Attack the Enchanted Ensemble.
แมงกุจิแมงกุจิไป
Why? Because I can.
เกือบแล้ว
Your team has slain the Enchanted Ensemble.
มับเจาะหัวไป ดิ
I can't wait.
วู้ กลับบ้านเอาของก่อนเด้อ เฮ้ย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  ห่วย ไม่กลับก็ได้
Enemy slain.
วู้ ว้าวโอ้โว้เจ็บเจ็บกูกลับแล้วอย่ามายุ่งกับกู มาแล้วเพื่อน โอ้ไปกลางดีกว่าเฮ้ยระวังระวังระวัง
Spree. Danger.
เดี๋ยวกลางให้นะ มันมาแล้ว
I can't wait.
ไปใจเย็นนะ
Let the bloodshed begin.
ใจเย็นนะตัวเองถอยก่อนถอยก่อน
On my way.
เผาเผาเผาว้าว
Next time,
ว้าจึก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 ไปด
bring
The
fresh
ี
Enchanted
clothes
วู้
and enemies guessing.
Ensemble has been summoned in the top lane.
เฮ้ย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 เอ้ยโอ้ยไม่รอด <laughs> โอ้ยเพื่อนก็หิวเกิน
Rampage. Enemy slain. Shut down.
Shut down
Only fools hesitate.
ได้กลางเพื่อนได้กลางได้กลาง โอเคเรากำลังไปล่างเรากำลังไปล่าง ปาดปาดปาด ขู่ก่อนขู่ไปก่อน
Too easy.
เฮ้ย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 
My pleasure.
วู้
Why? Because I can.
รวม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  มังกรดีกว่าเพื่อน ลากออกมาลากออกมา
Enemy
ว้าวว้าวชิบหายแล้วโอ้
has slain the dragon. You have been slain.
แขนนี้ต้องชำระสวยเพื่อนกำลังไป ไม่รอด เฮ้ยถอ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 ย
Retreat.
คอกี้เพื่อนมันเยอะนะ
Attack Baron.
มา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 รวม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  ว้าว ว้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ย สวยว้าวไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย
My
โอเคมาพร้อมก๊อกสองมา
Why? Because I can.
ว้าวปาดไปดิ
Too easy.
ว้าว ว้าวโอ้ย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  สวยว้าว
Enemy slain.
โอเคเพื่อนโอเคขอบัฟฟ้าก่อน
Under attack.
มาแล้ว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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย สวย
Destroyed.
เฮ้ยมันเกิดแล้วนะมันเกิดแล้วนะ ใจเย็นนะตัวเองใจเย็นนะตัวเองถอยก่อนถอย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  ได้สองป้อมคุ้มอยู่คุ้มอยู่
I like
โดนนะเด้ไม่ถอยอ่ะ มาเพื่อนมาอยู่มาอยู่ไปอยู่กำลังไปถอยก่อนขอกี้
Because I Ally slain.
โดนนะดิ ถอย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 
My pleasure.
วู้ เฮ้ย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  โอ้โหโอ้ยถอยถอยถอยโอ้ วู้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ถอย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  ว้าวว้าวว้าว ได้ไหมได้ไหมสวย โอ้ย
Next time,
โอ้ย โอ้ยใจเย็นใจเย็นว้าวใจเย็น
The dragon.
วู้โดนไปดิ
Rampage.
โอ้โหโอ้โหโอ้ยฮิวหน่อยฮิวหน่อยด่วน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 
Shut down.
มังกรดีกว่ามังโอ้โหย เอ้าเฮ้ยกูมาตรงนี้ได้ไง
Anyway. Attack the dragon.
มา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 
Yes.
มังกรมังกรต้องได้ สวย
Has slain the dragon.
บาลอนป้าบาลอนป้า
Engage. I can't wait.
มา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 รวมรวมรวม
Why?
ถอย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 รวมรวมบาลอนบาลอน โอ้ย หมับ สวย เอ้ยเซตเอาแล้วไปช่วยไปช่วยไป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 ลุยแต่ครึ่งหลอดว่ะครึ่งหลอดว่ะปันปัน หมับว้าวโดนไปดิวู้
Enemy slain.
สวยจ้า
Shut down.
อ้าวมินเนี่ยนหมด <laughs> มือ โอ้ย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 ป้อมตี
Why? Because I can.
แหวว Victory สักที โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับ EP แรกของซีรีส์นี้ ประเดิมเกมแรกกับน้อง Blossom ติดตามกันไปยาวๆเลยนะครับ ยังเหลืออีก2สาวที่ผมจะนำมาเล่นให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและรับชม ช่วงนี้สภาพอากาศไม่ค่อยดี ภาคใต้ฝนตกน้ำท่วม ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนผ่านพ้นเหตุการณ์ครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับ สู้ๆครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า